สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ PG sweety ค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของ ฮาจิเมะฮินาตะหรือบางคนก็เรียกว่าฮินาตะฮาจิเมะ ก็คนนี้เป็น Ultimate question mark question mark question mark เอ question mark question mark ใครดูคิดว่าใครคิดว่าใครคิดว่าใคร ไม่รู้แปะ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  แปะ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 เฉลยก็คือผู้ชายคนนี้ไม่มีพรสวรรค์สักอย่าง ไม่มีพรสวรรค์สักอย่าง เอ ปรบมือปรบมือแต่ทำไมถึงได้มาเรียนที่ โรงเรียนคิโบกามิเนะกาคุเอ็นหรือโฮพิอะคาเดมี เพราะว่า อิซุรุคามุกุระ ถามว่าคือใคร คนผมยาวๆผมสีดำๆใครไม่รู้จักไปหาภาพเอง ถ้าไม่ได้หลัดภาพมาขอโทษทีนะ ก็ นี่ก็เป็นจุดจุดจุดเป็นนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งแต่ที่สามารถมาเรียนคิโบกามิเนะก็ไม่ได้สอบเข้า หรือว่าสอบเข้าก็ไม่รู้ ทีเนี้ยก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยเขาก็แบบมีความเลื่อมใสของโรงเรียนคิโบกามิเนะมาก เอ ทีนี้ก็ คิโบกามิเนะก็รับเข้ามา แต่ว่าต้องผ่าตัดสมองแลกกับ คามุคุระอิซุรุซึ่งคามุคุระอิซารุเขาเก็บว่าเป็นคนก่อตั้งโฮพิอะคาเดมี่แต่ความคิด ของพี่ชิซุพิตีน่าจะไม่ใช่ เขาเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เป็นแบบ หลายๆด้าน แต่น่าจะไม่ใช่ทุกด้านนะโชคดีเขาก็ไม่ได้โชคดีนะ นั่นแหละจ้า แต่เขาก็มีพรสวรรค์ทีเนี้ยอิซุรุคามุคุระก็ถูกผู้หลอกลวงโดยเอโนชิมะจุนโกะก็คือทำให้ฆ่านักเรียนสำรอง13 คนอะไรอย่างนี้ ก็ ทีนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะผู้ชายคนนี้ก็คือ พระเอกดันกันบะ ภาค2จ้ะ Yes นี่คือพระเอกภาค2นะ แน่นอนเขาต้องรอด เขารอด เป็นพระเอกคู่กับ นานามิชิยากินะ ยังไงก็ ประวัติครั้งนี้จะสั้นของมากของมากของมาก ก็ให้สรุปก็คือเป็นผู้ชายพระเอกในการบ้า2เป็นนักเรียนธรรมดาถูกผ่าตัดสมองเพราะความเลื่อมใส ก็คือให้แบบใส่คามุคุระอิซุรุไปอ่ะ เอ๊ะเบโคยะโทกามิเกี่ยวอะไรด้วย ทีนี้ก็แลกเปลี่ยนกับอะไรนะ คามุคุระอิซุรุ แล้วก็ใส่ไปในตัวนั้นขึ้นมาเพื่อมีความสิ้นหวังแบบเต็มเปี่ยมอิซุรุคามุคุระก็จะออกมาจากตัวฮาจิเมะ นะก็เลยแบบผ่าตัดนู่นนี่นู่นแต่ที่ฮาจิเมะไม่ลังเลอะไรเพราะว่าเขาเลื่อมใสในคิโบกามิเนะมากยังไงก็ใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์นู่นนี่นั่นนู่น และที่สำคัญก็กด subscribe ไม่ใช่ไปสับตะไคร้แต่กด subscribe กดติดตามนะบาย